พระอาทิตย์เจ็ดดวงไฟมลายกัลป์ไหม้ชั้นสวรรค์ไหม้ชั้นพรหม จนเกิดการระเบิด สวัสดีครับพบกับผมนะครับใหญ่กวีนะครับกับรายการคนฝึกจิตนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องอาการเกิดไฟมลายกัลป์นะครับการมีพระอาทิตย์ถึงเจ็ดดวงเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเราคุยกันถึงเรื่องการกวนสมุทรถูกไหมฮะ ไออาการกวนสมุทรเนี่ย มันเป็นอาการที่เราคิดเทียบกับ โลกของเราถูกไหมฮะ ทีนี้วันนี้นะครับผมจะลองพาทุกท่านนะครับไป ลองไปคิดอีกมุมนึงนะครับ เพื่อที่ จะได้คลายความสงสัยของใครบางคนได้ว่า เอโลกทิพย์นะฮะ โลกสวรรค์ชั้นสวรรค์ชั้นพรหมเนี่ย เขามีโลกเหมือนกันกับเราไหม เขามีกาลเวลาเหมือนกันกับเราไหมนะครับ สวรรค์นะครับมีอยู่หกชั้นนะครับ ชั้นพรหมมีอยู่ยี่สิบชั้นนะครับ แล้วก็สวรรค์แต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีอายุนะฮะแตกต่างกัน สวรรค์ชั้นที่หนึ่งนะครับหนึ่งวันของเขาเท่ากับห้าสิบปีของเรา สวรรค์ชั้นที่สอง หนึ่งวันของเขาเท่ากับหนึ่งร้อยปีของเรานะครับ สวรรค์ชั้นที่สามนะครับหนึ่งวันของเขาเท่ากับสองร้อยปีของเรา สวรรค์ชั้นที่สี่ หนึ่งวันของเขาเท่ากับสี่ร้อยปีของเราสวรรค์ชั้นที่ห้า หนึ่งวันของเขาเท่ากับแปดร้อยปีของเรา สวรรค์ชั้นที่หก หนึ่งวันของเขาเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย ปีของเราถูกไหมฮะ มันก็เลยเกิดข้อสงสัยว่า เอ โลกของเขาเนี่ยโลกทิพย์ของเขาเนี่ย มันเหมือนกันกับเราไหม เราใช้ดวงอาทิตย์ดวงเดียวกันไหม เราโลกของเขาจะหมุนรอบตัวเองแล้วก็หมุนรอบดวงอาทิตย์เหมือนของเราไหม นะครับผมก็เลยขอตอบด้วยการ พาทุกท่านนะครับไปพบ ไปมองอีกมุมนึงนะครับไปมองอีกมุมนึงของสวรรค์นะฮะมองอีกมุมนึงของชั้นพรหมนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ย ขึ้นไปอยู่นะฮะบนสวรรค์ชั้นที่หนึ่งนะครับ นครกลางเวหานะครับมันก็จะเป็นประมาณว่า เอ เรามองลงมาเมื่อไหร่เนี่ยก็จะเห็นโลกมันหมุนรอบตัวเองนะครับแล้วก็หมุนรอบดวงอาทิตย์ถูกไหมฮะ มองลงมาตอนเช้ามันก็หมุนรอบตัวเองแล้วก็หมุนรอบดวงอาทิตย์อยู่ มองลงมาตอนเที่ยงมันก็หมุนรอบตัวเองแล้วก็หมุนรอบดวงอาทิตย์อยู่ มองลงมาตอนเย็นมันก็หมุนรอบตัวเองแล้วก็หมุนรอบดวงอาทิตย์อยู่ ก็เลย สงสัยว่าวันหนึ่งของเราเนี่ย โลกมันหมุนรอบตัวเองแล้วก็หมุนรอบดวงอาทิตย์เนี่ยกี่รอบ นะฮะก็เลยนั่งนับดูนะฮะลองนั่งนับดูว่า วันหนึ่งของเรานะฮะอยู่บนสวรรค์เนี่ย มันเท่ากับกี่ กี่รอบนะฮะโลกมันหมุนรอบตัวเองแล้วก็หมุนรอบดวงอาทิตย์เนี่ยกี่รอบ นั่งจากตอนเช้าไปถึงตอนเย็นเนี่ย ก็นับได้ว่า โลกโลกมันหมุนรอบตัวเองแล้วก็หมุนรอบดวงอาทิตย์เนี่ยได้ยี่สิบห้ารอบแล้วเราก็นั่งนับต่อไปอีกตั้งแต่หัวค่ำจนถึงเช้าวันรุ่งขึ้นนะฮะ มันก็ได้อีกยี่สิบห้ารอบ รวมกันแล้วเป็นห้าสิบรอบ นะฮะมันหมายความว่า อ๋อ วันหนึ่งของเราเนี่ยมันเท่ากับ โลกเนี่ยหมุนรอบตัวเองแล้วก็หมุนรอบดวงอาทิตย์เนี่ย ห้าสิบรอบ ทีนี้พอเราขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นที่สองถูกไหมเรามองลงมาเนี่ยก็เห็นโลกมันหมุนรอบตัวเองนะครับแล้วก็หมุนรอบดวงอาทิตย์นะครับ เป็นระยะเวลาถึงร้อยรอบนะฮะกว่าจะสิ้นวันของเรานะฮะ เราขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นที่สามนะครับ โลกมันหมุนรอบตัวเองแล้วก็หมุนรอบดวงอาทิตย์เนี่ยสองร้อยรอบของโลกมนุษย์หรือสองร้อยปีของโลกมนุษย์ ถูกไหมฮะ ขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นที่สี่นะครับโลกมันหมุนรอบตัวเองแล้วก็หมุนรอบดวงอาทิตย์เนี่ยสี่ร้อยรอบนะฮะ ต่อวัน สวรรค์ชั้นที่ห้าชั้นนี้หนึ่งวันของเรานะครับเท่ากับแปดร้อยปีของโลกมนุษย์ไปบนสวรรค์ชั้นที่หก หนึ่งพันหกร้อย รอบนะต่อวันของเรา ทีนี้ สรุปมันก็คือ การเวลาของโลกทิพย์เนี่ย ของโลกสวรรค์นะเขาก็มีการเวลาของเขา มีโลกมีระบบของเขาแม้จะเทียบวันกันได้แบบนี้แต่ ในระบบการเวลาของเขาอ่ะมันก็จะมีระบบของเขา เรียกว่ามิติการเวลาของโลกทิพย์นะครับ อันนี้คือให้เข้าใจอย่างย่อๆก่อนนะครับให้เข้าใจอย่างง่ายๆก่อนเพราะว่า สวรรค์บางชั้นเนี่ย ท่านกล่าวว่านะครับอาจจะชั้นที่สี่ชั้นที่ห้าชั้นที่หกนะครับ ท่านบอกว่า แสงเริ่มไม่มีแล้วเริ่มไม่เห็นแสง นะฮะการจะเห็นการจะรู้ว่ากลางวันกลางคืนเนี่ย สังเกตได้จากการบานของดอกไม้ การหุบของดอกไม้ เห็นไหมครับว่า การเวลาการมิติเวลาของโลกทิพย์เนี่ย ไม่ได้หมุนรอบตัวเองแล้วก็ไม่ได้หมุนรอบดวงอาทิตย์เหมือนกับเรา แต่เพียงเพราะเรามองลงมานะฮะสมมุติว่าเราขึ้นไปอยู่บนสวรรค์แล้วเรามองลงมาเราจะเห็นว่าโลกเนี่ยมันหมุนรอบตัวเองแล้วก็หมุนรอบดวงอาทิตย์อยู่ นะครับ อยู่แบบนั้น ทีนี้ ไอ้ตรงนี้แหละครับที่มัน กลายไปเป็นเหตุของการเกิดเป็นไฟมลายกัลป์ จำอาการกวนสมุทรที่ผมเล่าไปในคลิปที่แล้วได้ไหมครับ โลกของเราหมุน นะครับหมุนรอบตัวเองนะครับแล้วก็หมุนรอบดวงอาทิตย์ถูกไหมฮะ ดาวดวงอื่นๆนะฮะที่เป็นบริวารก็หมุนรอบตัวเองแล้วก็หมุนรอบดวงอาทิตย์ ตัวของมันเองที่หมุนรอบตัวเองแล้วก็หมุนรอบดวงอาทิตย์เนี่ยมันก็จะมีความร้อนเกิดขึ้น ทีนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าสมมุติว่าเราอยู่สวรรค์ชั้นที่หกนะฮะแล้วมองลงไปนะฮะเห็นโลกของเรานะครับมันหมุนรอบตัวเองแล้วก็หมุนรอบดวงอาทิตย์อยู่ นะฮะ สวรรค์ชั้นนี้นะครับ อายุไขของเทวดาเนี่ยจะมีอายุถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ปีทิพย์ ซึ่งผมเทียบมาแล้วเนี่ย หนึ่งหมื่นหกพัน ปีทิพย์มันเท่ากับ เก้าพันสองร้อยสิบหก ล้านปีของโลกมนุษย์นะฮะนั่นมันหมายความว่าถ้าเราอยู่บน สวรรค์ชั้นที่หกเนี่ย จนถึงอายุไขของเทวดาองค์หนึ่ง นั่นมันหมายความว่าเราจะเห็นโลกเนี่ยมันหมุน หมุนรอบตัวเองแล้วก็หมุนรอบดวงอาทิตย์เนี่ย เก้าพัน สองร้อยสิบหก ล้านรอบ นะฮะ ทีนี้นะครับ เราลองขึ้นไปดูชั้นพรหมบ้างนะครับ ที่มันไม่มีตารางเปรียบเทียบโดยสมบูรณ์นะครับผมก็เลย นะครับอนุมานคร่าวๆนะครับว่า ถ้าสมมุติว่าเราอยู่บน พรหมชั้นที่หนึ่งเนี่ย โลกของเรานะครับหมุน หนึ่งหมื่น รอบ ต่อวัน ชั้นที่สองชั้นที่สามนะครับก็ต่อกันไปเรื่อยนะครับจนถึงชั้นที่ยี่สิบเนี่ยก็ชั้นที่สองก็ สองหมื่น ชั้นที่สาม สามหมื่น ชั้นที่สี่ สี่หมื่น ชั้นที่ห้า ห้าหมื่น นะครับ ทีนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าสมมุติว่าเราขึ้นไปอยู่บนพรหมนะฮะบนชั้นพรหมชั้นที่สิบห้า นั่นหมายความว่า หนึ่งวันของเขาโลกมนุษย์ของเราเนี่ยจะหมุนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น รอบนะฮะต่อวัน ทีนี้อาการมันก็จะเป็นประมาณว่า เอถ้ามันหมุนต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยถ้ามันมีความร้อนเกิดขึ้นมากๆนะครับมันหมุนโลกที่มันหมุนรอบตัวเองแล้วหมุนรอบดวงอาทิตย์เนี่ย ถ้ามันมีความร้อนเกิดขึ้นมากๆแล้วมันระเบิดขึ้นมานะมันจะทำยังไง ทีนี้ พอคิดได้อย่างนี้เนี่ยสักพักหนึ่งมันเริ่มแดงขึ้น นะฮะ โลกที่มันหมุนรอบตัวเองแล้วก็หมุนรอบดวงอาทิตย์เนี่ย มันเริ่มแดงขึ้นแดงขึ้นจากการที่มันฮีท ฮีทหมายความว่ามันมีความร้อนเกิดขึ้นเกินกำลังร้อนมีความร้อน มากเกินพิกัดของมันเนี่ยมันจะทำให้เกิดการระเบิดขึ้นไปได้เกิดการระเบิดได้นะครับ ทีนี้เมื่อเราเห็นว่ามันแดงขึ้นเนี่ยไออาการแดงขึ้นเนี่ย เราสังเกตว่าเฮ้ยมันมันเกิดอะไรขึ้นมีความร้อนมากขึ้นมันก็เริ่มที่จะมีปฏิกิริยานะฮะ ดึงนะครับดึงเอา ดาวบริวารเนี่ยค่อยๆเข้าไปอยู่ในวงรัศมีแรงดึงดูดของดวงอาทิตย์นะพออยู่ในรัศมีที่มันจะติดไฟได้นะฮะดาวพุธนะฮะมันมีความร้อนมากจนถึงขนาดติดไฟพุบขึ้น เห็นไหมฮะ พอมันติดไฟพุบขึ้นเนี่ย มันไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ มันหมุนรอบตัวเองด้วยแล้วก็หมุนรอบดวงอาทิตย์ด้วยทีนี้ นะครับหมุนรอบตัวเองแล้วหมุนรอบดวงอาทิตย์ มันเลยกลายเป็นอาทิตย์ดวงที่สองเกิดขึ้น เห็นไหมดวงอาทิตย์ดวงที่สองเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็หมุนรอบตัวเองหมุนรอบดวงอาทิตย์ด้วย กลายเป็นวงแหวน ของดวงอาทิตย์ทีนี้ ไม่ใช่วงแหวนธรรมดานะครับเป็นวงแหวนไฟ ทีนี้ ลำดับต่อไปมันก็คือการการแผ่รังสีความร้อนของดวงอาทิตย์ที่แผ่มาถึงดาวพุธ มันจะ ง่ายขึ้น ไวขึ้นและร้อนขึ้น เมื่อความร้อนมันเพิ่มมากขึ้นเนี่ย ดาวศุกร์ที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยแม้จะถูกดึงเข้าไปหรือไม่ถูกดึงเข้าไปมันก็มีความร้อนมากพอที่จะเกิด ที่จะทำให้ดาวศุกร์เนี่ยมันติดไฟ พอดาวศุกร์มันติดไฟปุ๊บขึ้นนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น พระอาทิตย์ดวงที่สามเกิดขึ้นทีนี้อาทิตย์ดวงที่สามเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่เฉยมันก็หมุนรอบตัวเองแล้วก็หมุนรอบดวงอาทิตย์ อีกเหมือนเดิมถูกไหมฮะมันเลยกลายเป็นวงแหวน วงแหวนไฟสองวงทีนี้หมุนรอบดวงอาทิตย์ ทีนี้เมื่อพระอาทิตย์มันมี สามดวงแล้วเนี่ยนะครับปริมาณความร้อนมันจะยิ่งเพิ่มทวีความรุนแรงมากขึ้น จนทำให้ดาวโลกเนี่ยมันติดไฟปุ๊บ พอดาวโลกมันติดไฟมันก็หมุนนะครับหมุนรอบตัวเองแล้วก็หมุนรอบดวงอาทิตย์เหมือนเดิมนะครับทำอาการเหมือนเดิม กลายเป็นวงแหวนไฟวงที่สาม ทีนี้มันก็จะแผ่ความร้อนแบบนี้ครับออกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งดาวอังคารติดไฟนะครับกลายเป็นวงแหวนเหมือนกัน ดาว อะไรอีกอะ ดาวเสาร์นะครับดาวพฤหัสดาวพลูโตนะครับ กี่ดวงแล้วเนี่ย จนครบเจ็ดดวง เมื่อมองจากด้านบนเนี่ยมันเลยดูเหมือนว่าดวงอาทิตย์เนี่ยมันใหญ่ขึ้น นะใหญ่ขึ้นด้วยปริมาณความร้อนที่มากขึ้นด้วยนะฮะเป็นพันๆเท่านะฮะ จนมันไหม้นะครับ เริ่มไหม้ชั้น สวรรค์ชั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขึ้นมานะจนถึงชั้นพรหม พรหมชั้นหนึ่งพรหมชั้นสองพรหมชั้นสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะเมื่อมาถึงตอนนี้กำลังมันเริ่มมากขึ้น ความร้อนมันยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นจนเกิดอาการ ระเบิด นะ ตูมขึ้นมา ไฟนะครับ ไฟนะครับลุกลามปุ๊บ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 ขึ้นมา จนถึงชั้นสิบเอ็ด สิบสองนะแล้วก็ดับวูบลงไปนะสมมุติว่ามันไหม้ชั้นพรหมนะครับมาจนถึงชั้นสิบสองแล้วก็ดับวูบลงไป นะครับ ไออาการที่ไฟมันลุก พึบขึ้นมาแล้วไหม้ชั้นสวรรค์หกชั้นไหม้ชั้นพรหมถึงสิบกว่าชั้นเนี่ย อันนี้นะครับ เรียกว่าไฟมาลายกัน นะฮะไฟล้างโลกว่างั้นเถอะ นะครับ พระอาทิตย์เจ็ดดวงนะครับแล้วก็ การเกิดไฟมาลายกันนะฮะ หลังจากการเกิดไฟมาลายกันขึ้นนะครับหลังจากระเบิดขึ้นตุ้มนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นะครับผมจะมาเล่าอีกทีในคลิปหน้านะครับ และนี่นะครับคือการเกิดพระอาทิตย์เจ็ดดวงและก็มีความร้อนมากพอที่จะทำให้มันเกิดเป็นไฟมาลายกันขึ้นไหม้ชั้นสวรรค์ไหม้ชั้นพรหม จนเกิดการระเบิด